สวัสดีท่านผู้ชมกลับมาพบกับช่องทีเด็ดบอลเต็งพาเมอร์กันอีกแล้วครับในวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแต่ก่อนที่ท่านผู้ชมจะเข้าไปรับชมรับฟังกันวิเคราะห์บอลในค่ำคืนนี้ ทีเด็ดบอลเต็งพาเมอร์ก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่งให้ให้กันด้วย อย่าลืมกดตรงลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของช่องทีเด็ดบอลเต็งพาเมอร์กันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเข้าไปรับชมรับฟังกันได้เลย ทีเด็ดบอลเต็งในวันนี้นะครับพาเมอร์ได้คัดบอลเดี่ยวไว้หนึ่งคู่เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมเป็นคู่ระหว่าง เชลซีพบกับคริสตัลพาเลซคู่นี้นะครับจะเตะกันเวลาทุ่มครึ่งตามเวลาไทยบ้านเรานะครับ เราก็มาดู head to head กันพบกันห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนี้กันนะครับ ห้านัดหลังสุดนะครับ ของเจ้าบ้านเชลซีชนะห้าเกมนะครับยังไม่เคยแพ้หรือเสมอให้กับทีมไหนเลยนะครับ โดยเกมนัดล่าสุดนะครับ บุกไปชนะคริสตัลพาเลซได้สามประตูต่อหนึ่ง มาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับเจ้าบ้านนะครับเชลซี ชนะสองเกมเสมอหนึ่งเกมแพ้สองเกม โดยเกมนัดล่าสุดนะครับ บุกไปแพ้ให้กับ เชอร์เวตไปสองประตูต่อหนึ่ง มาดูขอมาดูฟอร์มห้านัดของล่าสุดของทีมเยือนกันบ้างนะครับคริสตัลพาเลซนะครับชนะสองเกมเสมอหนึ่งเกมแพ้ไปสองเกม โดยเกมนัดล่าสุดนะครับคริสตัลพาเลซเปิดบ้านเอาชนะนอริชซิตี้ไปได้สี่ประตูต่อศูนย์ มาดูราคาหน้างานกันนะครับผม เชลซีนะครับต่อไปครึ่งควบลูกนะครับ เปิดค่าน้ำมาที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ส่วนทีมเยือนนะครับเปิดราคาน้ำมาที่ ศูนย์จุดแปดสาม มาดูราคาปัจจุบันนะครับ แฮนดิแคปราคาปัจจุบันได้ไหลเพิ่มขึ้นนะครับเป็นหนึ่งลูกนะครับเชลซีได้ต่อหนึ่งลูก แต่ราคาค่าน้ำครับเชลซีได้ไหลลดลงนะครับเป็น หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ส่วนทีมเยือนนะครับไหลขึ้นไปนะครับเป็น ศูนย์จุดแปดเก้า ดูจากราคาน้ำที่ให้มานะครับกับการต่อราคาบอลมาแบบนี้นะครับพี่พาเมอร์นะครับมองว่าเป็นทีมเจ้าบ้านนะครับว่ามีโอกาสคว้าชัยไปได้มากกว่าจัดไปครับบอลเต็งวันนี้ พี่พาเมอร์ขอที่ใจเชียร์ไปทางฝั่ง ทีมเจ้าบ้าน เชลซีนะครับบอลต่อครึ่งควบลูกสู้ได้สบายจัดไปเต็มคาราเบลครับ ส่วนท่านใดนะครับที่ชอบทีมไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลยเจ้าบ้านกดหนึ่งทีมเยือนกดสองอย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันด้วยนะครับถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่าน สำหรับท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มฟรีหรือกลุ่ม วี ไอ พี ก็สามารถกดลิงก์ตรงปักหมุดใต้คอมเมนต์กันได้เลยเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แอท สี่ ห้า หก เอ็ม เค มีแอดนำหน้าด้วยนะครับอย่าลืมกดลิงก์ตรงปักหมุดใต้คอมเมนต์สุดท้ายนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่งครับช่องทีเด็ดบอลเต็งพาเมอร์กันด้วย สำหรับวันนี้ช่องทีเด็ดบอลเต็งพาเมอร์ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ